คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ดีใจมากถ้าใครเรียนหนังสือดีตั้งใจเรียน อยู่ในศีลในธรรมอันดีงามเชื่อฟังพ่อแม่ของเรา นะครับถ้าใครเชื่อฟังพ่อแม่จะไม่ตกต่ำ ได้รับทุนจากพี่ใดแล้วก็ต้องมีความกตัญญู กตัญญูรู้บุญรู้คุณเออเราเคยได้รับทุนจากสถาบันการศึกษาแห่งนี้ เราจะเมื่อเราเจริญเติบโตก้าวหน้าเราจะมาตอบแทนต้องคิดอย่างนั้นเขาเรียกว่าคนกตัญญูคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สำหรับลูกๆที่มีฐานะขาดแคลน ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าเออเราจะเรียนยังไงต่อไปอนาคตข้างหน้า เด็กที่เกิดในกองขยะเขายังได้เป็นด็อกเตอร์เลยนะ เหมือนดอกบัวเห็นไหมลูก ดอกบัวมันเกิดใน น้ำสกปรกหรือว่าน้ำสะอาด นะ มันเกิดในขี้ตมหรือขี้ตมขี้โคลนหรือว่าเกิดในน้ำใสๆธรรมดา บัวเนี่ยบัวมันเกิดในขี้โคลนขี้ตม แต่ว่าพอมันออกดอกสวยงามแล้วเอามาทำอะไร เอามาทำอะไรเนี่ยอยู่บนแจกันตรงนี้มาทำอะไรลูกเอามาทำอะไร เอามาบูชาพระ เห็นไหมตอนพระพุทธเจ้า ประสูติท่านก้าวย่างไปก็มีดอกอะไรรองรับ เออดอกบัวเห็นไหม ดอกบัวไม่เกิดในที่สกปรกแต่มันไม่สกปรก เราก็เหมือนกันเราเกิดมาฐานะยากจนขาดแคลน คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่จะเลือกที่จะดำเนินชีวิตได้ หลวงพ่อก็ยากจนข้นแค้นเหมือนกันถ้าไม่ได้บวชไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะ ถ้าไม่ได้บวชจะได้มานั่งเก้าอี้ตัวละหมื่นนะเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยชุดนี้เนี่ยสองหมื่นห้าได้ลูกเนี่ยนี่สองหมื่นห้าได้สองอันเนี่ย เห็นไหมถ้าไม่ได้มาไม่ได้มาได้บวชไม่ได้มานั่งเนี่ยเนี่ย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เป็นกำลังใจให้สู้นะสู้ อย่า ไปซ้ายอย่าไปขวาไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า เพื่อชีวิตเพื่ออนาคตของเราการศึกษายกระดับชีวิตของเราให้สูงได้ ถ้าใครมีการศึกษาแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่ ตกอับ ก็ไม่ตกอับ เอาพนมมือขึ้นพนมมือขึ้นเดี๋ยวจะให้คาถาเนี่ยพนมมือขึ้นฟังดังๆนะ อย่าเกียจคร้าน อย่าเกียจคร้าน การเรียนเร่งอุตสาห์ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็พอยังประทังตน อย่าเกียจคร้านการเรียนเร่งอุตสาห์ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็พอยังประทังตน อ่าอันนี้สอนให้เราไม่ให้เกียรติ เกียรติค้านในการ เอ่อมีวิชาเหมือนมีอะไรนะ มีทรัพย์ มีทรัพย์อยู่นับเท่าไหร่ นับแสนแสนหนึ่งเยอะไหม เยอะถ้ามีวิชาความรู้จะตกถิ่นฐานใดก็จะไม่ ไม่ลำบากเนี่ยคนมีวิชามีความรู้เนี่ยตกถิ่นฐานใดก็ไม่ลำบาก เออตกถิ่นฐานใดไม่เราอยู่ที่ไหนก็มองอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย เออเอาไปขายได้เห็นไหมคนที่มีวิชาความรู้เนี่ยหาเงินได้ง่ายๆนะครับใครอยากมีเงินเยอะๆยกมือ ใครอยากรวยยกมือนั่นแหละต้องเรียนลูกต้องเรียนต้องขยันเรียน นะครับอย่าขี้เกียจนะถ้าขี้เกียจแล้วก็จะได้เป็นแมลง โอ้เกียจแล้วเป็นแมลงวันเลยถ้าขยันก็จะได้เป็นแมลง โอ้นั่นแหละนะครับหลวงพ่อก็ขออนุโมทนา กับลูกๆนักเรียนที่ตั้งใจใส่ใจเรื่องการศึกษาขอฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยดูแลเอาใจใส่ลูกๆเรื่องการเรียนการศึกษาอบรมแนะนำสั่งสอนปลูกฝังให้เขามีจิตใจฝักใฝ่เรื่องการเรียนการศึกษา เมื่อมีความใฝ่ใจเรื่องการเรียนการศึกษาถึงเรียนไม่เก่งแต่ขอให้พยายามความสำเร็จก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราก็จะ ประสบผลสำเร็จวายเมเถวะปุริโสยาวะนิปปทาเกิดเป็นคนจงใฝ่รู้ใฝ่เรียนจงภาคเพียรจนกว่าจะประสบผลสำเร็จขออานุภาพแห่งบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาอำนวยอวยพรให้ลูกนักเรียนทุกคนมีกำลังใจ สู้สู้สู้เพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนเพื่ออนาคตของเรารักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีรักพ่อรักแม่ให้มากมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกคนมีความสุขมีความเจริญทุกคนเทอญ
สาธุ